Welcome to Zexo Speed Up.
เอ้าชนะเฉย
ยังไม่ได้ทำ
<laughs> ยังไม่ทำอะไรชนะแล้วอ่ะโคตรเก่งอ่ะหลังแดงแล้วเนี่ยหลังแดงไม่แดง เอ้าตายแล้ว8 คิวหลังแดงแล้วพี่อ่ะ
โอ้โห พี่ก็เก่งเกิน
พี่ โอ้ไม่ใครวะน่ะ อ้าวที่หนึ่ง <coughs> ย้อนแล้วอ้าวที่หนึ่งโอ้โหที่หนึ่ง3 รอบ4 รอบแล้วอะ
พี่เก่งเกินไป
ได้ครับตึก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  อ่ะ
เอา
เบื่อว่ะที่หนึ่งอีกละ อยากได้ที่สองบ้าง หนึ่งหัว
ไป
สอยน้องคนละตัวไป ที่หนึ่ง6 ตาติด
ด้านบนมีตัวปะด้านบนมีตัวปะ
ตาย
สวย
โอ้โห
สวยนะครับพี่
พูดอีกทีที่ไม่เคยทักหาใครอะ
เฮ้ย
ไปเลย
ผมที่หนึ่งอะ โคตรเก่งอ่ะ บวกไปเลย80มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บสวยน้อง สวยจัด
โอ้ยเยี่ยมเลย
<laughs> แล้วก็พยายาม
แต่ รู้สึกว่าตานี้ไม่เจอคนเลย
ฮะคนนะพี่ผมไม่เคยผมยิงแต่คนนะเนี่ย10 คิวอ่ะ
ไม่
พี่อย่าพูดอย่างนี้ผมรู้สึกไม่ดี
เจอแบบเขา ไม่เจอแบบ เจอนี่เลย เนี่ย8 ทีมเอง
<laughs> พี่อย่ารู้เยอะสิ